สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ ห้า ครองราชย์พศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ ยี่สิบสี่ แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททอง พระราชประวัติเบื้องต้นและการขึ้นสู่อำนาจ พื้นเพเดิม แต่เดิมทรงเป็นขุนนางที่มีบรรดาศักดิ์เป็นพระมหาอมาตย์และต่อมาคือเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์เดิม ข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลายแหล่ง ระบุว่าทรงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์สุโขทัยหรือราชวงศ์เดิม โดยมีข้อสันนิษฐานหลากหลายเช่น เป็นพระโอรสลับของสมเด็จพระเอกาทศรส หรือเป็นพระญาติสนิทของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม บิดาของพระเจ้าปราสาททอง เป็นพี่ชายของพระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม บทบาทสำคัญ ทรงมีความชอบจากการปราบกบฏชาวญี่ปุ่น ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทำให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์และได้รับความไว้วางใจอย่างสูง การชิงบัลลังก์หลังสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมสวรรคต เกิดความขัดแย้งในการสืบราชสมบัติ เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจจากสมเด็จพระเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นโอรสองค์โตของพระเจ้าทรงธรรม แล้วสำเร็จโทษ แล้วยกสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเชษฐาธิราช ซึ่งมีพระชนมายุ สิบเอ็ด พรรษา ขึ้นเป็นกษัตริย์หุ่นเชิด ก่อนที่เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์จะปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์เองในที่สุดเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม การกำจัดอุปสรรค ทรงต้องต่อสู้และกำจัดอิทธิพลของกองกำลังซามูไรญี่ปุ่น รวมถึงยามาดะนางามาสะ ที่เป็นผู้นำฐานญี่ปุ่น และเคยช่วยพระองค์ปราบกบฏพระศรีสินมาก่อน เพื่อสร้างความมั่นคงในอำนาจ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ การปกครอง ทรงปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินให้รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้น โดยให้เจ้าเมืองมาปฏิบัติหน้าที่เข้าเฝ้าที่ศาลาลูกขุนในพระราชวังทุกวัน และส่งผู้รั้งเมืองไปปกครองหัวเมืองแทน โปรดให้ตรากฎหมายขึ้นหลายฉบับ เช่น พระอัยการทาส พระอัยการลักษณะมรดก พระอัยการลักษณะกู้หนี้ พระอัยการลักษณะอุทธรณ์และกฎหมายพระ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในช่วงต้นรัชกาลมีการขับไล่กองกำลังญี่ปุ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ออกไปจากอาณาจักร ทรงทำสงครามและปราบปรามกัมพูชา ทำให้กัมพูชากลับมาเป็นประเทศราชของสยามอีกครั้ง ด้านศิลปะวัฒนธรรมและศาสนา ทรงสร้างและบูรณะวัดวาอารามจำนวนมาก เช่น วัดชัยวัฒนาราม ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมขอม ทรงสร้างปราสาทนครหลวง โดยจำลองแบบมาจากนครวัดในกัมพูชา เพื่อเป็นที่ประทับพักแรม ระหว่างเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทสระบุรี ทรงสร้างพระที่นั่งปราสาททอง ซึ่งปัจจุบันคือพระราชวังบางปะอิน ทรงให้พระสงฆ์ไทยไปบำรุงพระพุทธศาสนาในลังกา ตามคำขอของพระเจ้ากรุงลังกา ข้อสังเกตและข้อมูลเพิ่มเติม ความเห็นต่อพระองค์ มีการกล่าวถึงพระเจ้าปราสาททองในหลายแง่มุม ทั้งในเชิงลบ เช่น ทรงมีจิตใจโหดเหี้ยม ทะเยอทะยาน และทรงลุ่มหลงในไสยศาสตร์และโหราพยากรณ์ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการขึ้นครองราชย์ รัชสมัย ทรงครองราชย์ยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี หรือบางแหล่ง ยี่สิบเจ็ด ปี ตลอดรัชสมัยเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินมีความสงบสุข ปราศจากสงครามใหญ่ และมีความอุดมสมบูรณ์ พระราชโอรสองค์สำคัญ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททอง ทรงเป็นกษัตริย์องค์ต่อมาที่นำพาอาณาจักรอยุธยาไปสู่ยุครุ่งเรืองสูงสุด สมเด็จพระเจ้าปราสาททองสวรรคตในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราชวงศ์ปราสาททองได้ปกครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อกันมาจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก่อนจะสิ้นสุดลงเมื่อปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบแปด โดยมีกษัตริย์ในราชวงศ์สี่พระองค์
หนึ่ง การขึ้นครองราชย์ที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียง The Controversial Accession พระเจ้าปราสาททองมีพระนามเดิมว่า ออกยาศรีวรวงศ์ ก่อนได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ การขึ้นสู่บัลลังก์ของพระองค์ ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่นองเลือดที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยา โดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ บทบาทในการโค่นอำนาจ กำจัดอิทธิพลญี่ปุ่น ก่อนหน้านั้น พระองค์มีความดีความชอบในการปราบกบฏพระศรีสิน พระโอรสอีกองค์ของพระเจ้าทรงธรรม จนได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ การสำเร็จโทษกษัตริย์สองพระองค์ หลังสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมสวรรคต พระองค์ได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจจากสมเด็จพระเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสอง และสำเร็จโทษ จากนั้นทรงยกพระอาทิตยวงศ์ซึ่งเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดขึ้นครองราชย์ได้เพียง สามสิบหก วัน ก็ทรงสำเร็จโทษอีกองค์ แล้วจึงทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์เอง การกำจัดยามาดะนางามาสะ เมื่อยามาดะนางามาสะ หรือที่อยุธยาแต่งตั้งเป็นออกยาเสนาพิมก ซึ่งไปปกครองเมืองนครศรีธรรมราช ทราบข่าวการรัฐประหารที่อยุธยาและแสดงท่าทีไม่พอใจ พระเจ้าปราสาททองจึงทรงหาทางกำจัด โดยมีหลักฐานระบุว่าทรงใช้กลอุบายให้ยามาดะถูกวางยาพิษจนเสียชีวิตในที่สุด จากนั้นจึงทรงขับไล่ชาวญี่ปุ่นที่เหลืออยู่ออกไปจากราชอาณาจักร การอ้างสิทธิ์และความชอบธรรม หลังขึ้นครองราชย์พระเจ้าปราสาททอง ทรงพยายามสร้างความชอบธรรมให้แก่การครองบัลลังก์ โดยมีการกล่าวถึงการที่พระองค์เป็นพระโอรสหลับของสมเด็จพระเอกาทศรส และทรงใช้หลักโหราศาสตร์ และพิธีกรรมทางศาสนามาสนับสนุนอำนาจของพระองค์ ตำนานฟ้าผ่าปราสาท มีบันทึกว่าเคยเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงพระที่นั่งในพระราชวังถึง สาม ครั้ง ซึ่งในแง่หนึ่งถูกตีความว่าเป็นลางร้าย แต่ก็มีการตีความในเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นการพิสูจน์อำนาจศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ สอง. พระราชดำริและผลงานด้านการก่อสร้าง หรือ Royal Initiations and Construction Works รัชสมัยของพระเจ้าปราสาททอง เป็นยุคที่มีการก่อสร้างและบูรณะสถาปัตยกรรมที่สำคัญหลายแห่ง โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอม และอยุธยาตอนต้นอย่างชัดเจน สาม. ความเชื่อและพิธีกรรม พระเจ้าปราสาททองทรงให้ความสำคัญกับพระราชพิธีและโหราพยากรณ์อย่างมาก ซึ่งเป็นที่มาของคำกล่าวขานว่าทรงเป็นกษัตริย์สายมู โหราศาสตร์และไสยศาสตร์ ทรงใช้โหราศาสตร์ประกอบการตัดสินใจ และการกำหนดพระราชพิธีต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และอำนาจให้กับราชวงศ์ที่เพิ่งสถาปนาขึ้น การเปลี่ยนแปลงปฏิทิน ในรัชสมัยของพระองค์ มีการปรับเปลี่ยนปฏิทิน และมีพระราชกำหนดเกี่ยวกับพิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนาที่เข้มงวดมากขึ้น พระราชทานพระสงฆ์ไปลังกา เมื่อกษัตริย์ลังกา หรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน มีพระราชสารขอพระสงฆ์จากกรุงศรีอยุธยา ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่ลังกา เนื่องจากพระพุทธศาสนาในลังกาเสื่อมลง พระเจ้าปราสาททองก็ทรงตอบรับและส่งคณะสงฆ์ไป ซึ่งต่อมาเป็นรากฐานของคณะสยามวงศ์ในศรีลังกา สี่. บทสรุปราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์ปราสาททองเป็นราชวงศ์ที่ สี่ ของอยุธยา ปกครองอาณาจักรในช่วงปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบแปด รวม ห้าสิบแปด ปี แม้พระเจ้าปราสาททองจะทรงครองราชย์ยาวนาน และสร้างความสงบภายในอาณาจักรได้ แต่หลังพระองค์สวรรคตในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็เกิดเหตุการณ์แย่งชิงบัลลังก์อย่างรวดเร็วเช่นกัน
ห้า. มุมมองของชาวต่างชาติ Foreign Perspectives การขึ้นของราชและรัชสมัยของพระเจ้าปราสาททอง เป็นช่วงเวลาที่ชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขาย และมีอิทธิพลในราชสำนักมากที่สุดช่วงหนึ่งทำให้มีบันทึกของชาวต่างชาติที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพระองค์ไว้หลายฉบับ โดยเฉพาะบันทึกของชาวดัชและชาวญี่ปุ่น บันทึกของยีเลเมียส ฟานฟลีต เจเลเมียส วานฟลีต เป็นพ่อค้าชาวดัชที่เข้ามาเป็นหัวหน้าสถานีการค้าของบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ หรือ วี โอ ซี ในกรุงศรีอยุธยาในช่วงพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันหนึ่ ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงต้นรัชกาลของพระเจ้าปราสาททอง มุมมองเชิงลบ บันทึกของฟานฟรีดโดยเฉพาะเรื่อง The Historical Account of the War of Succession มักจะมองพระเจ้าปราสาททองในแง่ลบอย่างมาก โดยพรรณนาว่าพระองค์เป็นคนทรยศหรือ traitor เป็นผู้ที่กระหายอำนาจ มีความทะเยอทะยานสูง และใช้วิธีการที่โหดเหี้ยมในการแย่งชิงบัลลังก์ซึ่งสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของพระองค์ในช่วงแรก การรัฐประหาร บันทึกของฟานฟรีดเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่ยืนยันรายละเอียดการรัฐประหาร และการสำเร็จโทษกษัตริย์สองพระองค์ก่อนหน้าพระเจ้าปราสาททองขึ้นครองราชย์เอง นโยบายต่อชาวตะวันตก เนเธอร์แลนด์ หรือฮอลันดา ในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง ความสัมพันธ์กับฮอลันดามีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากฮอลันดาเป็นมหาอำนาจทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยุธยาทรงให้สิทธิพิเศษทางการค้าแก่ วี โอ ซี โดยเฉพาะการค้าสินค้าผูกขาดบางชนิด มีการสร้างโรงเรือนค้าขายและคลังสินค้าของฮอลันดาขึ้นที่ปากคลองตะเคียน ทำให้การค้าขายมีความเฟื่องฟู ญี่ปุ่น ความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นตกต่ำลงอย่างรวดเร็วหลังจากการกวาดล้างชุมชนซามูไรและพ่อค้าญี่ปุ่น ที่เคยมีอำนาจในอยุธยา เพื่อตัดตอนอิทธิพลทางการเมืองและลดความขัดแย้งภายใน หก ด้านเศรษฐกิจและสังคม Economy and Society แม้การขึ้นสู่อำนาจจะมีการนองเลือด แต่ช่วงเวลาส่วนใหญ่ในรัชสมัยของพระเจ้าปราสาททอง ถือเป็นช่วงที่อาณาจักรมีความสงบและมั่นคงภายใน เศรษฐกิจการค้า ความรุ่งเรือง กรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยนี้ยังคงเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญ มีพ่อค้าจากหลายชาติเข้ามาค้าขายทำให้เกิดความมั่งคั่งมหาศาล การผูกขาดสินค้า ราชสำนักอยุธยาควบคุมการค้าสินค้าสำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะสินค้าที่ได้รับความนิยมจากต่างชาติ เช่น ไม้ฝาง ใช้ทำสีย้อม และพริกไทย ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของแผ่นดิน การปรับปรุงการปกครองเพิ่มเติม การลดอำนาจหัวเมือง นโยบายให้เจ้าเมืองมาเข้าเฝ้าที่ศาลาลูกขุน และส่งผู้รั้งเมืองไปดูแลหัวเมืองแทน เป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง หรือ centralization อย่างชัดเจน เพื่อลดโอกาสที่เจ้าเมืองจะมีอำนาจสะสมและก่อกบฏได้ การปฏิรูปกฎหมายใหม่ หลายฉบับ เช่น พระอัยการทาสและพระอัยการลักษณะมรดก แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการจัดระเบียบสังคม และการบริหารราชการให้เป็นระบบมากขึ้น พระบรมราชานุสรณ์ พระเจ้าปราสาททองทรงเป็นพระบรมราชาบิดาของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของอยุธยา คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นผู้ที่สานต่อ และพัฒนาความรุ่งเรืองทั้งเศรษฐกิจและการต่างประเทศให้ถึงขีดสุดในเวลาต่อมา
เจ็ด พระอุปนิสัยและบุคลิกภาพ Personality and Character
จากบันทึกทางประวัติศาสตร์และพงศาวดารหลายฉบับ โดยเฉพาะของชาวต่างชาติอย่างวันวลิต ทำให้เราเห็นบุคลิกภาพของพระเจ้าปราสาททองในหลายมิติ ความทะเยอทะยานและโหดเหี้ยม เป็นที่ยอมรับกันว่า พระองค์มีความทะเยอทะยานสูง และกล้าหาญในการเข้ายึดอำนาจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทรงใช้ความโหดเหี้ยมและเด็ดขาด ในการกำจัดศัตรูทางการเมืองและผู้ที่ต่อต้านการขึ้นสู่อำนาจของพระองค์อย่างรวดเร็วและรุนแรง เคร่งครัดในพิธีการและศาสนา ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดระเบียบราชสำนัก และพิธีการต่างๆ อย่างเคร่งครัด รวมถึงการก่อสร้างวัดวาอารามและปราสาทขนาดใหญ่ เพื่อเสริมสร้างบารมีและแสดงถึงความชอบธรรมในฐานะปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ใหม่ ลุ่มหลงในไสยศาสตร์และโหราศาสตร์ ทรงเชื่อในเรื่องโชคลาง คำทำนาย และโหราศาสตร์อย่างมาก ข้อมูลนี้สอดคล้องกับการที่ทรงต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไม่ปกติหลายครั้ง หลังขึ้นครองราชย์ เช่น เหตุการณ์ฟ้าผ่าพระที่นั่งทำให้พระองค์ต้องพึ่งพาพิธีกรรมทางศาสนา และพราหมณ์ เพื่อแก้เคล็ด และสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้แก่ราชสำนัก แปด การสิ้นสุดของรัชสมัย The End of the Reign สวรรคต สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตามบันทึกตะวันตกบางฉบับ โดยครองราชย์อยู่ทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบหก ปี ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า การสืบราชสมบัติที่ปั่นป่วน แม้จะครองราชย์อย่างมั่นคงและสงบ แต่การสวรรคตของพระองค์นำไปสู่ความขัดแย้งในการสืบราชสมบัติอย่างรวดเร็ว และรุนแรงภายในราชวงศ์ปราสาททอง ที่พระองค์ก่อตั้งขึ้นเอง สมเด็จเจ้าฟ้าชัย พระโอรสองค์โต ขึ้นครองราชย์ได้เพียงสองวัน ก็ถูกสำเร็จโทษโดยพระอนุชา คือพระนารายณ์มหาราช และพระเจ้าอา คือพระศรีสุธรรมราชา สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา พระอนุชาของพระเจ้าปราสาททอง ขึ้นครองราชย์ได้เพียงสองเดือนเศษ ก็ถูกสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชิงราชสมบัติและสำเร็จโทษในที่สุด เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า แม้พระเจ้าปราสาททองจะทรงรวมอำนาจไว้ได้ทั้งหมดตลอดรัชสมัย แต่ก็ไม่สามารถวางรากฐานการสืบราชสันติวงศ์ที่ราบรื่นให้กับราชวงศ์ที่สถาปนาขึ้นเองได้สำเร็จ เก้า มรดกและผลกระทบต่ออยุธยา Legacy and Long-Term Impact รัชสมัยของพระเจ้าปราสาททอง ทิ้งมรดกไว้หลายประการ ซึ่งส่งผลต่อราชอาณาจักรอยุธยาไปจนถึงช่วงปลาย การสถาปนาราชวงศ์ใหม่ ทรงเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์ปราสาททอง ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่นำพาอยุธยา เข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สถาปัตยกรรมขอมประยุกต์ การสร้างวัดชัยวัฒนารามเป็นตัวอย่างสำคัญของสถาปัตยกรรม ที่สะท้อนการฟื้นฟูอิทธิพลขอม โดยเฉพาะปรางและเมรุที่ล้อมรอบซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายาม ในการสร้างความยิ่งใหญ่ และอ้างอิงถึงอารยธรรมโบราณ รวมศูนย์อำนาจ การปฏิรูปการปกครองและลดอำนาจหัวเมืองเป็นรากฐานสำคัญ ที่ทำให้อำนาจของกษัตริย์ในอยุธยามีความเด็ดขาดและรวมศูนย์ ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสมัยต่อมา